สวัสดีครับหัวหน้า อืม เดี๋ยวก่อนครับ คุณแต่งตัวไม่เรียบร้อย เข้าไปแต่งตัวมาใหม่เลยครับ
ไม่ได้นะฉันแต่งตัวมาทำงานแล้วเนี่ยถ้าฉันไม่ไปตอนนี้ก็สายนะสิ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณกลับเข้าไปแต่งตัวใหม่ก่อน
ไม่เอาฉันจะใส่ชุดนี้นี่แหละทำไมมันจะไม่ได้ล่ะฮะอย่ามาเถียงฉันนะ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ คุณกลับเข้าไปให้ความร่วมมือด้วยครับ
นี่ของใคร ผมถามว่าที่ตรวจครรภ์นี่ของใคร ผมเจอที่ถังขยะในห้องน้ำ มีใครจะสารภาพไหม
แล้ว ถ้าคุณเกตรู้ว่าเป็นของใคร คุณเกตจะทำอะไรเหรอคะ
คุณหญิง ช่วงนี้คุณน้ำหนักขึ้นเนี่ย คุณมีอะไรจะพูดไหม ถ้าภายในวันนี้นะผมไม่รู้ว่าที่ตรวจครรภ์นี่เป็นของใคร ผมจะไล่ผู้หญิงทุกคนในแผนกนี้ออกให้หมด เข้าใจนะ
เข็ม พี่กำลังจะไปตามเธอพอดีเลย คุณเกต เขาเรียกเข็มไปพบที่ห้องตอนนี้เลยอะ
เออ พี่หญิงรู้ไหมคะว่าคุณเกตเขาเรียกเข็มไปทำไมอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูท่าทางแล้วคุณเกตเขาสีหน้าเคร่งเครียดมากพี่ว่าวันนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยอะเข็มรีบไปเถอะ
ค่ะพี่หญิงงั้นเข็มขอตัวก่อนนะคะ คุณเกตเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ดื่มสิครับ
นี่มันคืออะไรเหรอคะคุณเกต
วอสก้าครับ
แต่ นี่มันเป็นเวลาทำงานอยู่เลยนะคะ ฉันว่าถ้าดื่มตอนนี้มันไม่เหมาะหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมอนุญาต ผมบอกให้คุณดื่มคุณก็ดื่มสิครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบติดต่อกลับไป ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าไม่ใช่คุณหรอก
เอ่อ นี่คุณเกตกำลังหมายถึงเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมก็หมายถึงเรื่องที่คุณท้องในแผนกเรายังไงล่ะครับ ถ้าคุณท้องจริงๆเนี่ย คุณก็คงไม่กล้าดื่มวอสก้าลงไปหรอก จริงไหมล่ะ แค่นี้คุณก็พิสูจน์แล้วว่าคุณไม่ได้ท้องจริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นคุณซะอีก แต่คนบ้างานแบบคุณเนี่ย ก็คงไม่ทำให้ผมผิดหวังหรอกนะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอนค่ะคุณเกต
ก็นั่นแหละครับ คนอย่างคุณเนี่ยจะเอาเวลาไหนไปท้อง วันๆเห็นทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำ คงไม่มีเวลาไปหาแฟนหรอกนะครับ
ค่ะ
คุณเข็มครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ คนแบบคุณเนี่ย จะมีใครเอาหรอครับ
คุณเกตคะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่า
เรื่องที่จะคุยกับฉันมีแค่นี้ใช่ไหมคะ ฉันจะได้กลับไปทำงานต่อค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งครับ คือผมจะให้คุณเนี่ย ไปหาว่าใครท้องในแผนกเรา
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะ
ก็ผมเห็นทุกคนสนิทกับคุณดีนี่ครับ มันต้องมีสักคนแหละ ที่ยอมปริปากบอกคุณ
แล้วถ้าฉันรู้ว่าเป็นใคร คุณเกตจะทำยังไงต่อ หรือว่าจะไล่เขาออก
เปล่าหรอกครับ นี่คุณดูผมเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ไล่เขาออกหรอกครับ แต่ว่าผมจะให้เขาลาออกเอง คุณลองคิดดูนะครับ คนท้องมาทำงานในบริษัทเนี่ย ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร อีกอย่างเนี่ยก็ทำให้บริษัทเสื่อมเสียที่รับคนท้องเข้ามาทำงาน
แต่ว่าทำแบบเนี้ยมันไม่เห็นยุติธรรมเลยนะคะคุณเกต
ไม่ยุติธรรมงั้นเหรอครับ ผมเข้าใจละสิ่งที่คุณจะสื่อเนี่ย แล้วถ้าผมเลื่อนตำแหน่งให้คุณล่ะ ทีนี้ยุติธรรมหรือยัง
เอ่อว่าไงนะคะ
สิ่งที่คุณต้องทำตอนเนี้ยก็คือไปหาคนท้องมาให้ผม แล้วผมก็จะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ ผมเห็นนะ ว่าช่วงเนี้ยคุณต้องใช้เงินเยอะด้วยอ่ะ อย่าลืมนะว่าแม่คุณกำลังป่วยอยู่
คุณเกตพูดถูกต้องแล้วค่ะ
ดีครับ แล้วภายในเย็นเนี้ยผมต้องรู้ว่าใครเป็นคนท้อง ไม่อย่างนั้นผมจะไล่ทุกคนที่เป็นผู้หญิงในแผนกออกให้หมด เข้าใจนะครับ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
พี่หญิงคะ พี่หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมทำหน้าเครียดเชียว แล้วตอนเช้านี้ ได้คุยกับคุณเกตเป็นยังไงบ้างคะ
เขากำลังสงสัยพี่นะสิ วันเนี้ยเขาจ้องจะจับผิดพี่ทุกวันเลย บอกว่าพี่อ้วนขึ้น แถมยังทักว่าพี่อ่ะไม่กินกาแฟเหมือนทุกวันอีก แบบเนี้ยพี่ก็โดนหมายหัวแล้วแหละ
เบาๆหน่อยพี่หญิง
นี่แล้วยังบอกอีกนะ ว่าคุณหญิงคุณน่ะ ต้องมีความรับผิดชอบต่อบริษัทด้วยนะ
จริงๆเข็มว่าคุณเกตเขาไม่น่าทำถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ก็เพราะว่าเราอ่ะอยู่ใต้อำนาจของเขาไง
ยังไงเหรอคะพี่หญิง
โอ้ยเดี๋ยวว่าแต่เรื่องท้องเลย แค่เรื่องแต่งงานอะพี่ยังไม่กล้าคิดเลย สำหรับคุณเกตอ่ะในสายตาของเขาเราก็เป็นแค่พนักงานต่ำต้อยคนหนึ่งแค่นั้นแหละที่อยู่ใต้อำนาจของเขาอ่ะ
จริงๆเลยนะ ทำไมคุณเกตเขาถึงได้ดูบ้าอำนาจขนาดนั้นก็ไม่รู้ อ๋อ คือเข็มหมายถึงว่า มีหัวหน้าแบบนี้ก็แย่เลยเนาะพี่หญิง
ก็ใช่นะสิอย่างเนี้ยมันแย่มากเลย ยิ่งเราเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะเขาก็ยิ่งกดขี่ข่มเหง เราอ่ะเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ต้องอยู่ข้างกันไม่งั้นอ่ะโดนคนเล่นงานตายเลย พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ เข็มขอโทษด้วยนะพี่หญิง
ปุณจะวิ่งไปไหนลูกกลับมานี่ก่อน
เมื่อกี้ลูกพี่หญิงเหรอคะ ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่มีลูกไง
ลูกพี่เองแหละ ถึงพี่จะเคยแต่งงานแต่ว่า พี่ก็ไม่เคยท้องเองหรอกนะเพราะว่าพี่เป็นหมัน ส่วนเด็กคนนั้น พี่ก็ไปรับมาเลี้ยงจากสถานสงเคราะห์น่ะ
แล้วทำไมพี่หญิงไม่บอกเรื่องนี้กับเข็มให้เร็วกว่านี้ล่ะคะพี่
ถึงพี่บอกไป ก็คงไม่มีใครเชื่อหรอก เข็ม ตอนนี้ พี่ถูกไล่ออกแล้วนะ
พี่หญิง ไม่เป็นไรนะพี่ พี่ใจเย็นๆก่อน ฉันว่ามันต้องมีสักทางหนึ่งสิที่พอจะช่วยพี่ได้
พี่พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเข็ม พี่ตกงานเงินก็ไม่มี สถานสงเคราะห์เขาต้อง มารับเด็กคนนั้นกลับคืนไปแน่ๆ
ใจเย็นก่อนนะพี่
แต่ ก็ยังดีนะเข็มยังดีที่ เขาไม่ไล่คนที่ท้องออกอะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ควรมีใครที่ ต้องมาเจออะไรแบบนี้ แค่เรื่องท้องเนี่ยอย่าคิดมากไปเลยเข็ม มา พี่ขอกอดลาเธอหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะไปแล้ว
พี่หญิงคะ พี่หญิงอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเข็มจะจัดการทุกอย่างเองค่ะ คุณเกตไล่พี่หญิงออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไม มีอะไรงั้นเหรอ
ฉันเองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนท้อง
นี่เข็ม ผมไม่มีเวลามาเล่นตลกกับคุณหรอกนะ
จริงๆนะคะคุณเกต แล้วที่ตรวจครรภ์อันนั้นน่ะก็เป็นของฉันเองค่ะ ฉันขอแล้วนะคะ อย่าไล่พี่หญิงเขาออกเลย พี่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยสักนิด
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำแบบนี้ ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลย เซ็นใบลาออกซะ
ไม่เซ็นค่ะ คุณบังคับฉันไม่ได้หรอก
ผมบังคับคุณไม่ได้งั้นเหรอ แล้วคุณเป็นใครถึงกล้าขัดคำสั่งผม ฮะ
คุณเกตคะ อย่าไล่เข็มออกเลยนะคะ
นี่ ผมไล่คุณออกไปแล้วนี่ ยังมีหน้ากลับมาเหยียบบริษัทผมอีกเหรอ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะกลับมาเหยียบบริษัทนี้หรอกนะคะ นี่ค่ะ
นี่หมายความว่าไง
ใบลาออกไงคะ ของพนักงานหญิงทุกคนในแผนกนี้ค่ะ
ว่าไงนะ
ตามที่คุณเกตได้ยินเลยค่ะ ผู้หญิงทุกคนในแผนกนี้เราพร้อมใจกันลาออกเพราะเราไม่อยากจะอยู่ใต้อำนาจและการกดขี่ข่มเหงของคุณอีกแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะท้องเราก็ควรได้ทำงานของเราต่อไป ยังไง เราก็เพศเดียวกับแม่ของคุณนะ
นี่มันจะลามปามเกินไปอะนะ พวกคุณคิดว่าลาออกแล้วเรื่องมันจะจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ อยากออกก็ออกเลย เชิญ
แล้วไอ้การที่คุณไล่ผู้หญิงในแผนกทุกคนออกหมดเนี่ย มันง่ายกว่าให้ฉันไปลาคลอดอีกเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ยังไงมันก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงทั้งหมด ผมก็แค่หาพนักงานผู้ชายเพิ่ม ก็จบปัญหาเรื่องนี้ละ
อ๋อคุณเกต บนโต๊ะคุณมีตาปั๊มอยู่พอดีเลย นี่ครับ
นี่มาอะไร
จดหมายลาออกของพนักงานทั้งหมด พวกเรารู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับพนักงานหญิงทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วพวกผมก็เต็มใจที่จะช่วย
ผมไม่อนุมัติให้ลาออก
ขอโทษนะครับ คุณเกตครับ เหมือนว่าสายนี้จะเป็นของคุณนะครับ ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าผมได้โทรแจ้งไปทางสำนักงานใหญ่ ตอนนี้ท่านประธานน่าจะอยากคุยกับคุณเกตนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมคิดว่าท่านประธานน่าจะไล่ออกแค่คนเดียว
สวัสดีครับท่านประธาน ครับ
พี่หญิง คือคนที่บอกว่าพี่ท้องเป็นเข็มเองแหละพี่ เข็มขอโทษนะ ตอนนั้นเข็มไม่ทันคิดจริงๆ มัวแต่เป็นห่วงเรื่องของตัวเอง จนทำให้พี่เดือดร้อนเลยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ เข็มว่า เข็มไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอกนะ
พี่ก็เพิ่งมานึกได้ทีหลังตอนที่เข็มบอกว่าเข็มจะจัดการทุกอย่างเอง แต่ที่เข็มทำไปทั้งหมดก็เพื่อปกป้องตัวเธอเองแล้วก็ลูก ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงพี่ว่าเข็มเหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ที่สุดแล้ว แล้วก็ลูกของเข็มเองก็จะต้องภูมิใจ ที่มีแม่ที่แข็งแกร่งแบบนี้
ขอบคุณนะคะพี่หญิง